แกะกล่องรอรีวิวอ่ะคู่นี้เหรอ เอ๊ะ ใช่ปะไม่ใช่มั้ง อันนี้เราแกะกล่องไปแล้วนะ ในมือผมนี่คือ hyperwarp Elite นะครับ อันนี้เราแกะกล่องไปแล้วนะ แล้วก็ผม ทดสอบให้เบื้องต้นแล้ว ว่า โฟม Mizuno Energy XP นะครับ Smooth Speed Plate ในรองเท้าคู่นี้ Hyperwarp Elite เนี่ย ถ้าเราเอาไปใส่วิ่ง แบบ ฝ่าฝูงชนนะ คนเยอะๆนะ ผมไปที่งานวิ่งแล้วก็ไปวิ่งแบบซิกแซกซิกแซกเพราะว่าคนเยอะมากไง เราก็อยากจะรู้ไงว่าความมั่นคงมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จังหวะที่เราแบบต้อง เร่งความเร็วในช่วงเวลา มันบางช่วงบางเวลาอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มีคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูด้วยลองไปดูได้ในช่องผมนะแต่วันนี้เราไม่ได้แกะกล่องคู่นี้ เพราะว่าจริงๆในตระกูล Hyperwarp เนี่ยตอนนี้มันออกมา 3 รุ่นใช่ไหมถ้าเพื่อนๆตามข่าวก็น่าจะเห็นกันดีแหละ มันมี Elite มี Pro แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Pure ครับ ในมือผมนี่คือ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีของปะวะทำไมเบาขนาดนี้ Mizuno Hyperwarp Pure ครับ แกะกล่องรอรีวิวกันนะ ราคา 8,500 บาทครับ เบามาก เบาสุดๆเลยอะ คือแค่จับก็แบบ เนี่ย มันมีรองเท้านะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหาว่าแบบโกหก มันมีรองเท้าอยู่ในนี้นะ แต่เบา เบาหวิวเลย โอ้โห เบามากเลยครับ เบามาก เบามาก นะ โอเค Mizuno ราคา 8,500 บาทนะครับ เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็น Elite จะ 8,000 มั้ง น่าจะ Elite จะ 8,000 นะ เดี๋ยวขอดูก่อน คู่นี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ คือตอนแรกเนี่ย ทาง Mizuno เนี่ยเขาส่ง รุ่นตัว Elite มาให้ นี่เขาส่งคู่นี้มาให้นะครับ อย่างที่ นั่นแหละ อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ส่งมาคู่เดียว มันคาใจไง มันต้องไปจัดมาอีกคู่หนึ่งนะครับ นี่ต้องจัดคู่นี้มาอีกคู่หนึ่งนะฮะ Mizuno Pure จะประมาณ 8,500 คู่นี้ 8,500 ถ้า Elite 8,000 อยากรู้เรื่องแรกเลยน้ำหนัก เพราะแบบเบาหวิวเลยอะอยากรู้มากเลยน้ำหนักเป็นยังไง Pure นะครับ Pure 150 กรัมในขนาด 10 US ครับ โห 150 กรัมในขนาด 10 US เลยเหรอ เบามากอะ ถ้าเทียบกับ Elite Elite นี่ 180 นะ 180 โอ้โห ลดลงไปอีก 30 กรัมอะครับ เบาสุดๆ ลดลงไป 30 กรัมนะ อะไรบ้างล่ะที่ทำให้รองเท้าคู่นี้ลดน้ำหนักลงได้นะครับ เนื้อโฟม ตัวโฟมเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รุ่น Pure เนี่ยนะครับ เขาใช้โฟมแบบเขาใช้โฟมตัว Mizuno EX Energy XP เนี่ยแบบเต็มๆก้อนนะ คือชนิดของโฟมอ่ะไม่ต่างกัน แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น Elite อ่ะชนิดของโฟมอ่ะสองชั้นจะต่างกันนะครับ แล้วก็ ถ้ามองเร็วๆตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งก็คือไม่มี insole ครับ Pure จะไม่มี insole หายไปนะส่วน upper เนี่ยผ้าเดียวกัน upper Hyperwarp เหมือนกันลิ้นรองเท้าก็แบบเดียวกันบางเหมือนกัน แล้วก็ เชือกเป็นแบบ เชือกไนล่อน ถักเหมือนกันนะครับ เชือกถักเหมือนกัน หาสเปค แต่จำได้แหละว่าคู่นี้มันจะต่างกันตรงที่เรื่องของโฟมอ่ะสองชนิด เดี๋ยวลองใส่ดูก็รู้ เดี๋ยวลองสวมดูเนี่ยก็รู้แล้ว ยังคงมี Smooth Speed Plate อยู่นะครับ นี่ Smooth Speed Plate มีโชว์ด้านหน้าด้านข้างให้เห็นด้วยนะ ว่าเฮ้ยฉันมีแผ่น plate อยู่ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับ รองเท้าสีขาวล้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Runbird ด้านหน้ารองเท้าสไตล์ซิ่งๆจะมีตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีแบบนี้ เขียนด้านข้างตรงนี้ชัดเจน Mizuno Hyperwarp Pure ครับ แล้วก็ บริเวณ ด้านหน้าเท้าที่โฟมก็จะตกแต่งด้วย 2 สี 2 เฉดสีไล่ gradient กันหน้าข้างหน้าเป็นสีเขียวสะท้อนแสงและไล่ gradient มาเป็นสีน้ำเงินนะครับ โลโก้ของก็จะ โลโก้ ผมจะบอกว่าอะไรดีขอโทษสีของ แบรนด์ Mizuno จะเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วนี่เขาก็จะมีสีน้ำเงินแบบนี้นะ เอาโซเป็นไงบ้างเอาโซก็ มาเฉพาะในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับเอาโซเป็นแบบรองเท้า racing แบบยุคดั้งเดิมเลย เนี่ยจับเนื้ออย่างเงี้ยเป็นปุ่ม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 เหมือน มันเหมือนพวกรองเท้าตะปูอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่มันจะเล็กกว่านะ เหมือนกันเลย ข้างนี้เลอะแล้วข้างนี้เป็น Elite เลอะแล้วเรียบร้อย ส่วนข้างนี้ยังนะครับ น้ำหนักต่างกัน 30 ไซส์ที่เท่ากันคือ 10 US เหมือนกัน โอ้ต่างลดลงไปต้อง 30 กรัมลดเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองสวมดูซิว่าเป็นยังไงบ้างครับ รอบนี้ 3 ขุนพล เหมือนใคร มาเป็น 3 ขุนพลอีกแล้ว เขาคุยกันแน่หรือเปล่าเนี่ยเขาอาจจะคุยกันนะ อ๋อเป็น3คู่เหมือนกันเลยนะ เป็น3คู่เหมือนกันเลยเว้ย อ่ะ10 US นะครับ10 US เท้ายาวจริง265เท้าผมยาวจริง265นะครับ เลือกคู่นี้คือ10 US 28 เซนบวกมา 1.5 เซนนะ หน้าสั้นแนะนำเผื่อเลยครับเพื่อนๆเผื่อเลยฮะ เนี่ยทาบลงไปอ่ะ พอดีเลยอ่ะปกติจะต้องเหลือนิดนึงตรงนี้นะพอดีเลยเผื่อเลย ใคร สนใจอยู่เพียว บวกมาอีกสัก 0.5 จากเดิมปกติสมมติใส่ 270 ใช่ไหมให้ใส่ 285 แทนแบบนี้นะครับ โอเคมา ใส่อีกข้างเลยแล้วกันจะได้รู้เอา Elite ใส่เท้าขวา เราใส่เพียวที่เท้าซ้ายเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ย feeling มันต่างกันหรือเปล่านะโฟมมันคนละตัวใช่ไหมแล้ว feeling มันจะต่างกันไหมนะครับมาลองดู จะได้รู้ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วแต่ผมใส่ตัว Elite มาเนี่ยนะ วันนั้นไปวิ่ง10โลมาก็โอเคนะครับ คือ มันวิ่งง่ายดีแล้วก็น้ำหนักอ่ะมันเบา แต่ถามเรื่อง ความมั่นคงก็ วันนั้นได้ลองที่ลอง speed test อะไรพวกนี้ดูอ่ะผมว่ามันใช้ได้นะคือมันครบเครื่องดีอ่ะมันทั้งมั่นคงดีจังหวะที่แบบ เราต้อง เพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมผมวิ่งซิกแซกเนี่ยจังหวะที่แบบต้องหยุดแล้วก็เปลี่ยนทิศทางอย่างเงี้ย ทำได้แบบดีกว่า คือโฟมมัน feel มันกำลังดีพอมันไม่ได้นุ่มเกินไปคือถ้ามันนุ่มเกินไปมันจะทำยากมากแล้วมีโอกาสข้อเท้าพลิกไงแต่มันข้อนี้มันจูนมาแล้วดีแล้วก็ geometry มันไม่ได้แบบ องศามันไม่ aggressive เหมือนพวกตระกูล Rebellion อะ Rebellion นั่นคือทำแบบนั้นนะ ถ้าไปวิ่งแบบนั้นใช้ Rebellion นะข้อเท้าพังแน่นอน ข้อเท้าพลิกแน่ๆครับ โอเค โอ้โฟมต่างกันจริงๆด้วย เท้าซ้ายนี่นุ่มไปเลยนะฮะ นุ่มไปเลยอ่ะ นุ่มกว่านุ่มแบบนุ่มกว่าอย่างเห็นได้ชัด นุ่มกว่า แล้ว โอ้โห โฟมมันเป็นแบบนี้นี่มัน ความมั่นคงเป็นไงบ้างอ่ะยืนขึ้นมา ต้องเกร็งข้อเท้าช่วยนะ มัน ยืนยากนิดนึงพอโฟมมันนุ่มมากมัน เราต้องพยายามเกร็งบริเวณข้อเท้ากล้ามเนื้อข้อเท้าต้องใช้งานเยอะนะครับ ถ้าเทียบกันล่ะ ถ้าเทียบกันกับรุ่น Elite พอๆกันแต่จะ ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะหน่อย รู้สึกว่าต้อง control มากขึ้นมีสมาธิในการยืนมากขึ้น นะครับ แต่ กดเข้าไปปุ๊บนี่ชัดเจนนุ่มกว่านิดนึงเลยอ่ะนุ่มกว่าเลยอ่ะ Mizuno ทำมารอบนี้ Hyperwarp นี่ ให้คู่อื่นแบบแล้วมาปลายปีด้วยนะ กำลังจะทำคลิปแบบว่าครบปีเนี่ยมาตอนนี้เนี่ย ยังไงดีมาตอนนี้ แล้วตอนนี้คือของหมด เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อสัก2 วันใช่ไหมเพื่อนๆครับตอนนี้ของหมดแทบทุกร้านเลยนะ โอ้โห ขายดีเลยอ่ะเป็น feel ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันอ่ะแบบเนี้ย นุ่มเด้งเบาเงี้ยแล้วราคาแบบเอื้อมถึงอ่ะ มันใส่โค้ดส่วนลดแล้วตัว Pure เนี่ยมันเหลือประมาณสัก 6,000 นิดๆ 6,000 แบบ 6,200 มั้ง จาก 8,500 เหลือ 6,200 เงี้ยครับ แล้วตัว Elite อยู่ประมาณ 5,500 เงี้ย เกลี้ยงเลยร้านโป้งรันทูเกลี้ยง ผมโชคดีมากคือผมตัดสินใจเร็ว พอวันที่ผมได้ Elite ใช่ไหม วันรุ่งขึ้นปุ๊บผมกด Pure เลย เพราะผมคิดว่า พอผมได้ลองสวมวันนั้นนะที่แกะกล่องนะครับเล่าให้เพื่อนฟังอะลองปุ๊บ ขายดีแน่นอนแล้วไปงานแข่งมาปุ๊บมันต้องหมด ผมรีบกลับมากดทันที กลัวไม่ได้ของ เห็นไหม บอกแล้วถ้าเราชอบคู่ไหนนะ แนะนำฮะกดเลยครับ อย่ารอไม่งั้นเดี๋ยวไซส์หมดจะอดซื้อนะ เอาละ ใช้ได้นะครับอ่ะเมื่อกี้เราบอกเรื่องไซส์ไปแล้วเนอะแนะนำให้บวกเข้ามาสักครึ่งนะครับจากเดิมปกติถ้าใส่10ก็บวกสัก 10.5 น่าจะดีกว่า มันเหมือนพวกตระกูล Rebellion อ่ะ Rebellion หน้ามันจะสั้นอ่ะเหมือนกันเลยตัว3 Pro อะไรพวกนั้นอ่ะ แล้วก็ Pro Low อย่างเงี้ยนะเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหน เคยใส่ Mizuno พวก Rebellion Pro มาแล้วบวกมาก็คือคู่นี้บวกมาเลยนะครับแนะนำนะ โอเค เราพอรู้ feel แล้วเป็นยังไงบ้างน้ำหนักนี่ใช้ได้เลยเอาละ เดี๋ยวต้องไปลองเต็มๆเดี๋ยวไปลองเต็มๆก่อนนะให้จะกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังต่อ ภารกิจต่อไปคือไปตามหารุ่น Pro ต้องไปเอารุ่น Pro มาด้วยไหนๆจะ จัด รีวิวคู่นี้แล้วตระกูล Hyperwarp แล้วเนี่ยต้องเอาให้ครบเฮ้ยผมเห็นภาพหลุดมันมี Hyperwarp Flat ด้วย Flat Rebellion Flat นะแต่เป็น Hyperwarp Flat อ่ะโอ้โหนี่เขา Mizuno มารอบนี้นี่ เอาเรื่องนะปีหน้า 2026 นี่เอาเรื่องนะ กระทุ้งกันตั้งแต่ปลายปีเลยเว้ยอ่ะแล้วครับเพื่อนๆครับ เอาล่ะใครพลาดบ้างคู่นี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยใครได้แล้วบ้างคอมเมนต์บอกกันทีนะครับเดี๋ยวไปทดสอบแล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังต่ออีกทีละกันบ๊ายบายครับ